ตับอักเสบบีคือประเด็นน่ะคืออันเนี้ยเราสแกนเบื้องต้น คือถ้าเด็ก
ใช่ค่ะ
ถ้าเด็กเป็นน่ะเราก็ไม่คุยกันต่อเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นโรคต้องห้ามแต่อันเนี้ยถามเป็นความรู้ส่วนตัวข้างนอกเนาะว่า
อ๋อได้ค่ะ
ไวรัสตับอักเสบบีอ่ะสมมุติว่าเขาเขาเป็น เขา
ค่ะ
มารักษาหายได้ไหมเพราะว่าเด็กบางคนก็ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นหรอกมันเป็นไปแล้ว
เข้าใจค่ะก็คือถามว่ารักษาหายได้ไหมก็คือจริงๆอ่ะเขาอาจจะไปรับเชื้อมาจากคนอื่น
เออ
ซึ่งมันเปิดได้มาจากการสัมผัสเลือดสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีแบบหลายปัจจัยค่ะคุณนุ้ยแต่ว่าถามว่าจะรักษาให้หายไหมก็คือตราบใดที่เขาไม่มีอาการนะคะ
อืม
ก็ไม่ต้องทำการรักษา แต่เขาจะต้องไปเจอหมอเพื่อที่จะให้หมอไปวินิจฉัยต่อว่าไวรัสตับอักเสบบีที่เขาเป็นเนี่ยมันอยู่ในระดับนาในระยะ active หรือ non active ถ้า active อะถ้าเขาไม่รักษาโอกาสต่อไปในอนาคตที่เขาจะเสี่ยงเป็นแบบมะเร็งตับอะไรเงี้ยมันก็จะมีสูงกว่าคนอื่นเขา
อืมแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิด
ใช่ค่ะ
in case ว่าเออส่วนใหญ่แล้วตะวันออกกลางอ่ะเขาจะไม่เอาคนที่เป็นไวรัสตับอักเสบบีเนาะ อันเนี้ย
ค่ะ
เออคือประเด็นน่ะเราก็เลยว่าเอ๊ะเขายังมีโอกาสมีโอกาสไปเมืองนอกได้อีกไหมอันนี้ถาม ถามด้วยความที่ว่า
ไม่น่าค่ะ
ไม่คือไวรัสตับอักเสบบีนี่ไอ้นี่เลยใช่ไหม
เพราะว่าเท่าที่แจ๊สตรวจมา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไวรัสตับอักเสบบีอย่างเกาหลีอย่าง ประเทศที่เขามาตรวจกับแจ๊สอย่างแคนาดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือถ้าเจอก็คือจบ
<laughs> ก็คือจบ
ใช่ เจอก็คือจบเลยค่ะคุณนุ้ยก็คือแบบว่า
เออ เออ
มันแบบว่ามันไม่สามารถตรวจให้มันเป็นผลแบบเป็นแบบ negative ได้เลยถ้า positive มาแล้วอะค่ะ
แล้วเขารักษาตัวนี่ได้ไหมหรือว่ายังไงคือยังไงรักษายังไงก็ผลก็ขึ้นอยู่ดีว่างั้นเถอะ
เพราะถึง ใช่ค่ะเหมือนเราแบบว่าเหมือนเราแบบเหมือนเหมือนเราได้แบบเหมือนเราได้รับเชื้อไปแล้วเชื้อมันก็จะอยู่ในร่างกายเราเดี๋ยวจะขอเล่าให้ฟังอย่างอาทิเช่นคนได้แบบคนได้รับเชื้อซิฟิลิสอะค่ะเป็นซิฟิลิสไปแล้ว
อืมอืม
ถ้าเจอเสร็จเขาก็จะไปตรวจต่อว่าคือเชื้อซิฟิลิสที่มันมีอยู่ในร่างกายเนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่ถ้ามันไม่ถึงจำนวนที่หมออันนี้ไว้คนไข้ก็ไม่ต้องฉีดยาฆ่าเชื้อ
อืม
แต่ว่าใดๆเขาตรวจ ถ้าเขาไปตรวจ infect ตรวจใดๆก็ตามอ่ะเชื้อมันก็ยังจะอยู่ในตัวเขา
ยังไงมันก็ขึ้นคือคือซิฟิลิสอะ
ใช่
ซิฟิลิสเด็กเป็นอะมันยังมีโอกาสรอดพูดตรงๆนะ อย่างอย่างเด็กเป็นยังมีโอกาสรอดเพราะว่า
ค่ะ ใช่
เพราะว่าพอไม่พ้นครบเชื้อแล้วก็คือมันใช้เอกสารพิสูจน์ได้
เพราะว่าซิฟิลิส มันก็จะมันใช่ค่ะมันจะขึ้นว่า non reactive แต่ว่าไวรัสตับอักเสบบีอะเวลาตรวจมันไม่มีคำนี้อะค่ะคุณนุ้ย
<laughs> คือหมดสิทธิ์ได้เฉพาะไต้หวันประมาณได้เฉพาะบางประเทศที่เขารับได้
ใช่ค่ะ
เออแล้วในทางในทางกลับกันอันนี้ถามนะคะถามเนาะ อ่าถ้า
ค่ะ
in case in case ของ in case ของ ของเด็กที่เป็นอ่า in case ที่เด็กเป็นเด็กเป็นอ่า อ่าตาบอดสี
ค่ะ
น้องอย่างบางคนตาบอดสีเนี่ยเขาใส่คอนแทคเลนส์แล้วเข้าไปตรวจได้ไหมอันนี้ถามนะเพราะว่าเจอบางที่เขาไปบอกกับเด็กอย่างนั้น
ไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าปกติหมอก็ต้องเอาเอาไอ้นั่นส่องในตาอยู่แล้วดิ
ไม่ได้ค่ะคุณนุ้ยเพราะว่า ค่ะหนูจะบอกว่าภาวะตาบอดสีอ่ะเป็นพันธุกรรม เป็นพันธุกรรม แล้วก็มันเป็นโรคที่รักษาไม่หายค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเป็นแล้วอ่ะ จะมาเขียนผลว่าให้มันเป็นปกติเป็นไปไม่ได้ค่ะ แต่ถามว่าทำไมเขาถึงแบบขับรถแล้ว เอ่อทำไมเขาถึงรู้ว่าไฟเขียวไฟแดงอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กว่าอ๋ออันนี้คือเขียวในความเข้าใจของเขา
เขาจำ อืม
อันนี้คือแดงในความเข้าใจของเขา เพราะฉะนั้นเขาจะใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ เพราะว่ามันคือความเคยชิน แต่ถ้ามาสกรีนจริงๆอ่ะ ตามที่เอ่อที่โรงพยาบาลสกรีนนะคะ ที่ใช้เป็น Ishihara test อะค่ะ ที่มันเป็นสากลระดับโลกสกรีนอ่ะ
อืม
เขาจะตอบไม่ได้เลย แล้วมันก็จะเข้าข่ายเลยค่ะว่า คือ สมมติว่า เราเห็นเป็นเลขสามอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเลขสี่สิบเก้าเราเห็นเป็นสี่สิบเก้าอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเห็นเป็นแค่เลขสามมันแบบในตำรามันจะบอกเป๊ะๆเลยค่ะคุณนุ้ย แล้วมันก็สามารถบอกได้เลยว่าคนนี้เป็น red green ตาบอดสีแดงสีเขียวอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
อืมก็น่าสงสารเนาะ อืม
ใช่ มันจะบอกแบบมันมันจะมี pattern บอกเลย แล้วไม่สามารถจะอันนี้ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดไปอ่ะ แล้วไม่มีปัญหา เพราะว่าเขาเป็นช่างใช่ไหมคะ ยังไงตาบอดสีเขาก็ต้องเอา
อืม
ถึงแม้จะใส่คอนแทคเลนส์ถึงแม้จะแก้ไข ใดๆก็ตาม คือแจ๊ดจบเป็น คือแจ๊ดจบพยาบาลเฉพาะทางทางตามาค่ะ ไม่มีทางแก้ไขได้ตาบอดสีอ่ะ
อืมอืมอืมไม่บางทีบางทีเห็นเห็นไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะเห็นบางบางที่เขาเขาลงมาอย่างนั้นนะใส่คอนแทคเลนส์สีมาด้วยหนูคือหมายความว่าหนูก็เลยงงไงว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ
ไม่ขนาดเด็กที่เรียนเก่ง ใช่ ไม่มีทางค่ะ เพราะยังไงถ้ามาผ่านแบบอย่างของแจ๊ดอะค่ะ อย่างตัวตาบอดสีอะค่ะแจ๊ดใช้
อืม
Ishihara test ที่เป็นแบบสากลเลย เป็นสมุด
อืม
test ตาบอดสีที่เป็นแบบสากลระดับโลกเลยยังไงก็หลอกไม่ได้ค่ะ
อื
pattern เขาจะอ่านออกมาแบบนั้นเลยมันจะเป๊ะเลยค่ะคุณนุ้ยคือแบบว่าพออ่านมาเราจะรู้เลยว่าเขาทำไม่ได้จริง
ม อืมอืมอืม
ใช่ค่ะ แต่ถามว่าทำไมเขาถึงขับรถได้อะเขาเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กว่าอ๋ออันเนี้ย ไฟปกติเราจะบอกว่าไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียว เขาก็จะจำแล้วหลังนั้นเขาก็จะรู้ว่าอ๋ออันเนี้ยคือแดงของเขา แต่มันจะแดงไม่เหมือนเราที่เป็นตาปกติไงคะ
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งไวรัสตับบีตับซีนี่เราฉีดวัคซีนป้องกันได้ไหม
มันจะมีไวรัสอ่าไวรัสป้องกันตับอักเสบบีค่ะ ฉีดเพื่อให้มีภูมิอ่ะ ก็คือถ้าคนยังที่ไม่เคยเป็นอ่ะ แนะนำให้มาฉีดค่ะ มันจะฉีดอยู่สามเข็ม ฉีดเข็มที่หนึ่งเข็มที่เอ่ออีกเข็มห่างกันสองเดือน
อืม
อีกเข็มห่างกันหกเดือน แต่ของหนูว่าราคาเข็มละสี่ร้อยห้าสิบบาท ถ้าใครที่กลัวจะไปได้ไปรับเชื้อ ควรจะฉีดวัคซีนตัวนี้ค่ะ
อืม ก็คือป้องกันดีกว่าว่างั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ
แล้ว
ถ้าสมมติว่าเคยตรวจแล้ว
อืม
negative
อืม
ก็ มาฉีดวัคซีนป้องกัน เพราะในอนาคตถ้าเกิดเราไปสัมผัส บางทีเราไม่รู้หรอกค่ะว่าแบบบางทีมันตาสัมผัสคือการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีมันมาจากสารคัดหลั่งค่ะ เราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งเราจะไปสัมผัสสารคัดหลั่งของใครบ้างแล้วมือเราเป็นแผลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโอกาสที่มันป้องกันมันก็พอฉีดวัคซีนอ่ะ พอเรามีภูมิเสร็จอ่ะมันก็ป้องกันเชื้อได้
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ อย่างแจ๊ทุกอย่างบุคลากรทางการแพทย์ทุกวันเนี้ย
พยาบาลฉีดหมดบุคลากรทางการแพทย์ฉีดหมด
ใช่ แจ๊ก็ฉีดหมดเพราะว่าเพื่อให้ตัวเองมีภูมิค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าแจ๊ไปตรวจอะแจ๊จะมีภูมิ แต่จริง ๆ แล้วภูมิตัวเนี้ยเดี๋ยวนี้แบบเทคโนโลยีมันเยอะขึ้นเนาะ
อืม
ภูมิอะคือต้องไป test อีกนะว่าภูมิเราอะเยอะไหมแบบแบบเหมือนเหมือนแบบสมัยเมื่อก่อนที่ฉีดโควิดอะค่ะ มันก็จะมีตัวตัวตัวตรวจว่าภูมิภูมิโควิดอะเราอะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
แต่ส่วนมากของผู้แจ๊ดอะถ้ามีโอกาสผู้แจ๊ดก็ฉีดตลอดแหละเพราะว่าผู้แจ๊ดไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะไปสัมผัสอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเข้าใจเพราะบุคลากรการแพทย์ฉีดอยู่แล้วเพราะอย่างลูก
ใช่
อย่างลูกพี่ลูกน้องเป็นหมอฟันน่ะจะไปจะคือเขาเขาฉีดอยู่แล้วเขาบอกว่าก็ต้องฉีดเลยพวกหมอฟันนี่ไปคัดหลังไปเจอตอนไหนก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ ใช่บางทีเราไม่รู้ว่าแบบเราอาจจะโป๊เชถุงมือมันรั่วแล้วเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็เป็นไปได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
อ๋อโอเค
ถ้าคุณนุ้ยมีอะไรจะให้แจ๊ดเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาที่ไลน์แจ๊ดได้เลยนะคะ
อืม ได้ได้ขอบพระคุณมากคุณแจ๊ด
แจ๊ดจะให้น้องปรับให้แล้วก็เดี๋ยวคนต่อไปค่ะ
อ่า
เดี๋ยวแจ๊ดจะให้